ฟุตบอลดัตช์เอเรดิวิซีลีกประเทศเนเธอร์แลนด์ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 14 คืนวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนตี 2 พีอีซี ซวอลเล่พบ SC ฮีเรนวีน คืนวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 4 ทุ่มครึ่ง เอ็กเซซีเออร์รอตเตอร์ดัมพบ NAC เบรดา เที่ยงคืน 45 นาที ฟอร์ทูน่าซิตาร์ดพบเฮราเคลสอาเมโล ตี 3 NEC ไนเมเกนพบสปาร์ต้ารอตเตอร์ดัม วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 6 โมง 15 นาที พีเอสวีไอนด์โฮเฟ่นพบ FC โวเลนดัม 2 ทุ่มครึ่ง SC เทลสตาร์พบเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม โกอะเฮดอีเกิลส์พบ เอฟซีอูเทร็คท์ 4 ทุ่ม 45 นาที FC ทเวนเต้พบ อาแซดอัลค์มาร์ ตี 2 อาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมพบ FC โกรนิงเกน ตารางคะแนนฟุตบอลดัตช์เอเรดิวิซีลีกประเทศเนเธอร์แลนด์ นัดที่ 13 จ่าฝูงเป็นของ พีเอสวีไอนด์โฮเฟ่นมี 34 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมมี 28 คะแนน ที่ 3 เป็น อาแซดอัลค์มาร์มี 24 คะแนน ที่ 4 เป็น NEC ไนเมเกนมี 21 คะแนน ดาวซัลโวนัดที่ 13 อายาเซอูเอดะ เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 13 ประตู กุสทิล พีเอสวีไอนด์โฮเฟ่น 9 ประตู อิสมาเอนเซบารี พีเอสวีไอนด์โฮเฟ่น 8 ประตู ทรอยแพรอต อาแซดอัลค์มาร์ 7 ประตู ชิสฮอนแคม เฮราเคลสอาเมโล 7 ประตู โคเอนคัตตอน พีอีซีซวอเล่ 6 ประตู เซมสเตน เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 6 ประตู ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ